สวัสดีครับ ในคลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับเติ้งหลุน นักแสดงฮอตจากหยินหยางศึกมหาเวทสถานพิภพ ฮอตจนขึ้นแท่นภาพยนตร์แนะนำใน Netflix ตอนนี้สำหรับหยินหยางศึกมหาเวทสถานพิภพ The Yinyang Master Dream of Eternity ภาพยนตร์ดัดแปลงจากนิยายญี่ปุ่นเรื่อง องเมียวจิ โดยบาคุยูเมะมาคุระ ที่แต่งตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก โดยเป็นการเล่าเนื้อหาเกี่ยวกับการปราบปีศาจงูของปรมาจารย์ชิงหมิง รับบทโดยเจ้าโหย่วถิง จอมยุทธสุดเข้มขรึม ป๋อหยา รับบทโดย เติ้งหลุน รวมถึงเหล่าผู้รับใช้ต่างๆ นอกจากความโดดเด่นทั้งองค์ประกอบภาพ เครื่องแต่งกาย รวมถึงการใช้ ซี จี แล้ว อีกสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ นักแสดงผู้รับบทเป็นป๋อหยาหรือเติ้งหลุน ที่กลายเป็นกระแสชั่วข้ามคืน เพียงแค่ออกฉายแค่ไม่กี่วัน เขาคือใครและทำไมถึงพูดถึงมากขนาดนี้ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับเขากัน เติ้งหลุนเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่เมืองฉือเจียงจวง มณฑลเหอเป่ย ประเทศจีน เขามีความมุ่งมั่นที่จะเป็นนักแสดงเป็นอย่างมาก จนกระทั่งได้เข้าไปศึกษาที่สถาบันการละครเซี่ยงไฮ้ และสำเร็จการศึกษาในปี สองพันสิบเอ็ด พอเติ้งหลุนสำเร็จการศึกษาได้ไม่กี่ปี ในปี สองพันสิบสอง เขาได้มีโอกาสร่วมแสดงในซีรีส์เป็นครั้งแรกกับเรื่อง ดอกไม้ในม่านหมอก หลังจากนั้นเติ้งหลุนเริ่มเป็นที่รู้จักกับการรับบทบาทในละครเรื่อง สิบห้า ปีที่เฝ้ารอนกเป็ดน้ำเคียงคู่ จนกระทั่งเขาได้โด่งดังถึงขีดสุด จากการเล่นละครซีรีส์เรื่อง มัทุสรหว่าล้ำสลายกลายเป็นเถ้าราวเกล็ดน้ำค้าง ส่งผลให้เขาไม่ได้เป็นที่รักแค่ในจีนเท่านั้น แต่ยังมีฐานแฟนคลับที่ขยายมากขึ้น รวมถึงที่ประเทศไทยด้วยจนกระทั่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ เติ้งหลุนได้ปล่อยผลงานการเล่นภาพยนตร์ครั้งแรกในชีวิต กับเรื่องหยินหยางศึกมหาเวทสถานพิภพ โดยเขาได้ให้สัมภาษณ์ว่า ก่อนหน้านี้เขายังไม่กล้าที่จะรับบทบาทในการแสดงภาพยนตร์ เพราะเขายังรู้สึกว่าตัวเองนั้นยังมีความสามารถไม่มากพอ และพอเขาได้รับโอกาสนี้ในการแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้แล้ว เขาจึงทุ่มเทตัวเองฝึกซ้อมเตรียมพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้ผลงานที่ออกมาอย่างดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นฉากที่ต้องต่อสู้ รวมถึงฉากสุดหินอย่างการโหนสลิง โดยไม่มีเครื่อง support เพื่อความสมจริงนั่นเอง สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้รบกวนทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หากมีข้อติชมประการใดสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ผมจะนำไปปรับปรุงแก้ไขให้คลิปต่อๆไปของผมดียิ่งขึ้นกราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบคลิปครับ สวัสดีครับ